ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไถ่มาไว้ ดูแล ว่าแต่น้องให้เซาอ่อนแอ อ้ายสิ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  take care หัวใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ขอจะเติมน้ำมันนะ
โทนี่บุรีรัมย์ครับผมครับสำหรับ
แรงเอา4 โมงก่อนไป
มื้อนี้ครับก็ภารกิจของเฮาครับ
ใช้ไปเอายาไปให้งัวจักหน่อย
มาเป็นช่างฝึกหัดนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเรานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็คือ
สร้างฝึกหัด
นะครับ เรื่องของการทำฝ้าแล้วก็ หลังคานะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานของเราก็กำลังถึงขั้นโป๊นะครับ
ฉาบฉาบฉาบ
อาบฉาบนะครับ
ไม่ได้โป๊นะครับ ใส่เสื้อผ้าอยู่
<laughs> ใส่เสื้อผ้าอยู่นะครับ นั่นคือท่าน ศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ ขุนอยู่นะครับกำลัง
เขามาฟ้องซะเนาะ
ห่วงกูซะเนาะ
<laughs> อาจารย์สุวิทย์นะครับนี่กำลัง ฉาบนะครับ ฉาบเก็บรายละเอียดนะครับตัวนี้นะครับ ก็ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ก็คือเกิดจากน้ำรั่วซึมนะครับ จากบนหลังคานะครับทำให้ฝ้าเกิดการชำรุดนะครับ น้ำรั่วนะครับหยดลงมาที่พื้นห้องนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีการขึ้นไปเก็บรายละเอียดบนหลังคานะครับ เพื่อเช็คจุดรั่วนะครับ ท่านนี้
โดยช่างนุ
นี่คือช่างโน่นนะครับ
จะมาแล้วก็ยกความใส่หัวเจ้าของเองตัวนี้ ยกความใส่หัว
ผมก็ทีมงานของเรานะครับ ยินดีบริการทั่วจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดที
กูตกใจไปตัวละ
่ต้องการนะครับ ปรับ แต่งนะครับ หรือว่าปรับปรุงบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้าเพดานนะครับ แผ่นพื้น SPC เห็นบ่ แผ่นพื้น SPC ครับเรามีลายให้เลือกนะครับ เรามีของพร้อมนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างนะครับ ราคาก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ชอบมากให้มาก ชอบน้อยก็ให้มากๆนะครับ
เอา
<laughs> นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็จะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ คอยสนับสนุนกับทีมงานของช่อง Tony Buriram นะครับ มีอะไรก็สามารถเรียกใช้ได้
โฆษณาช่องของกันเลย
นะครับผม นะครับ ดูผลงานครับอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ตกโอ้ลืม
เก็บรายละเอียดครับ หลังจากฉาบเสร็จแล้วก็จะทาสีนะครับ ทาสีขาวให้สวยงามนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับผมนะครับ
เดี๋ยว
คิดถึงบ้านคิดถึงเรานะครับ
ไปถึงบ้านกลับบ้านนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
โฆษณาอยู่ดีผมก็คิดถึงมาก
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเช้า น้องเอ๋ยเศร้าสาอย่าเหงา ถ้าเขาบ่ฮัก อย่าฝืน ปิดสากอกน้ำตา ที่มันหัวออกวุ่นวุ่น ไปแล้วก็คงบ่ซื่น อย่าฝืนให้เสียเวลา
ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ เริ่ม ทาสีนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เรียบร้อยสวยงาม เปลี่ยน ฝ้านะครับ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนะครับน้อง เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานว่าไงนายช่างนะครับ อยากใช้บริการก็เอิ้นได้ครับผม นะครับ แต่ว่าต้องจองคิวข้ามปีจักหน่อยนะครับเนาะคิวยาวหลายนะครับ นายช่างหนูครับ ฝน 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 ฝน
บ่เรียกจักเที่ย
ฮะ ยังก็
อ้วนบ่เรียกจักเที่ยซั่นเนาะ
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี มืนตาสักที อย่าไปสนคำคนเว้าพื้น